สวัสดีครับ ผมอดิฟนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยทาง Music Arms ของเรานะครับมีแขกรับเชิญพิเศษที่พิเศษมากๆเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ปอนด์วง Little John นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยพี่ปอนเนี่ยได้มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับโซโล่เพลงฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ได้ดูกันนะครับผมเป็นไงบ้างครับพี่หลังจากปล่อยเพลงไปเพลงนี้เป็นเพลงแรกของวงเลยไหมฮะ
เพลงแรกครับ
อ่า
ก็ feedback เยอะกว่าที่คิดไว้มากๆเลยครับ
ถือว่าผลตอบรับดีเลยใช่ไหมครับ
ดีเลยครับเกินที่ตัวเองตั้งไว้เยอะมากเลยครับเพราะว่าด้วยความว่าเพลงเป็นเพลงแรก
แล้วก็ผมแอบเห็นใน YouTube เนี่ยมีเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ย cover กันเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ทาง Music Arms นะครับก็เลยอยากให้พี่ปอนเนี่ยมาแนะนำนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ปอนเล่นไว้ยังไงบ้างเพื่อที่จะได้แบบให้น้องๆที่สนใจได้ดูแล้วก็ได้ฝึกตามกันก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปฟังพี่ปอนเล่นกับเพลงจริงๆเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเชิญรับชมครับ อ่าโอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังกันไปนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นโซโล่ที่มีเทคนิคที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ปอนเนี่ยแนะนำเพื่อนๆไปทีละช่วงเลยดีกว่าครับ
ก็ช่วงแรกนะครับมันเป็นเป็นประโยค ที่ซ้ำไปซ้ำมาไปเรื่อยๆครับเช่น อันที่สอง แล้วก็ต่อด้วย เทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นพวกสไลด์ แล้วก็มีดันสาย ครึ่งเสียง
อ่า
ประมาณนั้นนะครับสเกลก็เอ่อ E major pentatonic แต่ว่าจะไม่ได้เล่นเป็นบล็อกครับหมายถึงว่าจะไม่ แต่จะ เหมือนตอนแต่งไม่ไม่ได้คิดว่าต้องรันไปตามบล็อกครับก็แค่เสียงตรงนี้โอเคก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูช้าๆ อันนั้นก็คือจบ section แรกของโซโล่แล้วนะครับ ก็จะอยู่กับ concept หลักๆ เมื่อกี้ก็คือสไลด์ดันสายแล้วก็
Vibrato ถูกไหม
vibrato ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนช่วงแรกของโซโล่ที่พี่ปอนแนะนำนะครับเดี๋ยวผมให้พี่ปอนเล่นรวมกันของ
ใช่ครับ
section แรกให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไป section ต่อไปเลยดีกว่า
ครับต่อไปจะเล่น Hammer On แล้วก็มีการข้ามสาย แล้วก็จะมีในส่วนของการ legato ครับ มันมันจะติดกันก็คือในส่วนแรกของ section สอง ผมจะเล่น Hammer On ยังใช้ pentatonic เหมือนเดิม แล้วก็มาใน part ของ legato นะครับ ผมจะเล่น legato แบบข้ามสายครับ ใช้ E major scale แต่ว่ามองแบบข้ามสาย แล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูแบบช้าๆ โอเคครับ
ก็นี้เป็นเทคนิค legato ที่เล่นต่อจาก Hammer On ช่วงแรกนะครับ
ครับ กับจะมี arpeggio นิดนึงด้วยครับตอนตอนท้ายเพื่อปิดประโยคไอ้ที่
อืม
legato มาทั้งหมดครับ เป็นจุดเบรกของ
อ๋อ
section สอง
สำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่คุ้นกับคำว่า legato นะครับเดี๋ยวให้พี่ปอนแนะนำนิดนึงดีกว่าว่า legato เนี่ยมันเป็นเทคนิคอะไร
Legato จริงๆมันคือการเล่นโน้ตให้มันต่อเนื่องกันมากที่สุดครับแต่ว่าในเทคนิคของมือกีตาร์สายปั่นสายอะไรทั้งหลายคือการเล่นแบบดีดทีเดียว แต่ว่าโน้ตหลายตัว ประมาณนี้ครับ
อ๋อเหมือนดีดทีเดียวแล้วก็ใช้นิ้วที่เหลือเนี่ยกดให้มันเป็นโน้ตขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นคือน่าจะเป็นการยำ hammer on กับ pull off รวมกันด้วยครับ
อ๋อเป็นการกดหรือว่าการปล่อยออกก็ได้
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับอันนี้ section สองก็ยังเหลือช่วงที่เป็น arpeggio อยู่ใช่ไหมครับ
ตอนท้าย
เดี๋ยวให้พี่ปอนแนะนำเพื่อนๆสักหน่อยดีกว่า
โอเคครับ จะเป็น A major เจ็ด arpeggio ครับ แต่ว่าชุดสายที่ใช้จะจะมี หก ห้า สี่
ก็จะเป็นการจบประโยคของ section สองถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ปอนเล่นรวมกันสักหน่อยดีกว่าพี่
ได้ครับ
ของ section สองครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ section ที่สอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราไปที่ section สุดท้ายกันเลยดีกว่า
ครับใน part สุดท้ายของโซโล่ครับจะเป็นการใช้ arpeggio โดยที่ถ้าคนที่แกะจะรู้สึกว่ามันมันเหมือนจะเหลื่อมเหลื่อมนิดนึงแต่จริงๆมันคือตั้งใจให้มันเป็นเล่นกรุ๊ปห้าโน้ตครับก็คือ
อืม
อ่าเมื่อกี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ว่ามันจะซ้ำสองครั้งครับมันจะเป็นบล็อกของ arpeggio ตรงนี้เป็น E สองรอบ F sharp minor สองรอบ G sharp minor แต่ว่าตรง G sharp minor เราจะไหลลงไปจบที่ตัวเนี่ยครับ ถ้าถ้ามองเป็นค่าโน้ตมันคือคาเบตสองชั้นนะครับแต่ว่าปกติมันจะเป็นสี่ beat แต่นี่มันจะเป็นห้าแล้วมันจะแบบเหมือนกับซ้อนออกไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาหา ตัวจบ
อ๋อ
ให้มันให้มันลง
ก็คือปกติคาเบตสองชั้นมันก็จะมีโน้ตสี่ตัวถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้พี่ปอนเติมให้มันเป็นห้าตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเพื่อนๆอาจจะฟังแล้วเหมือนกับว่ามันเหลื่อมๆกับจังหวะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเป็นการเล่นห้าโน้ตเท่ากันทั้งหมดถูกไหมครับเดี๋ยวให้พี่ปอนเล่นรวมกันอีกทีดีกว่าของ
ใช่ครับ
section สามว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับจะเป็นสาม section นะครับสำหรับโซโล่ของพี่ปอนนะครับที่พี่ปอนนำมาแนะนำเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปฟังแบบเต็มๆอีกสักทีดีกว่าว่าหลังจากที่ฝึกทั้งสาม section นี้ครบแล้วนะครับเล่นรวมกันจะเป็นยังไงบ้างเชิญรับชมพร้อมกันเลยครับ อ่าโอเคครับผมเพื่อนๆก็ได้ฟังครบแล้วนะครับทั้งสาม section การแนะนำการโซโล่นะครับจากพี่ปอนผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีเทคนิคที่จำเป็นสำหรับมือกีตาร์ผสมอยู่หลากหลายเทคนิคมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆฝึกเนี่ยจะได้อะไรติดตัวไปแน่นอนนะครับผมแล้วถ้าเป็นเรื่องของ sound บ้างนะครับพี่ปอนสำหรับเพลงนี้พี่ปอนแบบมีเอฟเฟกต์ก้อนไหนหรือว่าเป็นตู้ amp ชนิดไหนที่ต้องติดไว้หรือว่าต้องใช้สำหรับเพลงนี้บ้างไหมครับ
ก็กับ Little John นะครับผมจะเลือกใช้จำลองพวก cab Mesa ข้อดีของมันคือมันจะมีความ low กระชับแล้วก็แหลมพอดีไม่ได้แสบจนเกินไปประมาณนั้นนะครับอันนี้อันนี้คือ ส่วนตัว
อ่าครับผม
แล้วก็ถ้าเสียงแตกผมชอบไอ้ก้อนเนี่ยครับสไตล์ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ reverb delay ก็ตามปกติเลยครับ ใช้ทั่วไปได้เลยมันเพลงนี้มันไม่ได้เน้นมากยกเว้นแค่ hook หลังที่อาจจะต้องเปิดให้เยอะนิดนึงให้มัน
อ่าครับ ให้มันมีความ boost ขึ้นมาหน่อย
ใช่ให้มันแบบ ใหญ่ๆ นิดนึง
ก็จะเป็นแบบเสียงแตกสไตล์ อี วี เอช แล้วก็
Cab Mesa
cab จะเป็น Mesa โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ปอนนะครับมาก ๆ ที่มาแนะนำเทคนิคการโซโล่นะครับ เพลงฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้จากวง Little John นะครับผมก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายให้พี่ปอนฝากผลงานสักหน่อยดีกว่านะครับ ผลงานของวงทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้เลยครับ
ก็ฝากไปฟังเพลงฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้ แล้วก็เพลงอื่นๆที่กำลังจะตามมาได้ที่ YouTube เก้าคัน แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับ ก็ฝากทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของค่ายเก้าคัน แล้วก็ Little John
ฝากเพื่อนๆชาว Music Arm ไปกดติดตามช่องทางของวง Little John แล้วก็ค่ายที่พี่ปอนได้แนะนำไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับช่อง Music Arm ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวสินค้าต่างๆ หรือว่าคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ผมกับพี่ปอนจากวง Little John ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Music Arms.